เตือนก่อนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อาจจะอยากออกรถกับเราก็ได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเนจะพามาชมเป็น Ford Ranger Sport คันนี้เป็นสปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อนะ ชุดแต่ง Outlander เป็นชุดเหล็กรอบคันค่ะมาสำหรับสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เนะติดสติกเกอร์งาน wrap สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สีแดงซาตินนะ เกรดสติกเกอร์เป็นเกรดคุณภาพพรีเมียมนะสำหรับคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเกรด TPU นะคะใช้งานยาวนานถึง 5 ปีนะคะคันนี้นะคะก็ สีไม่ซีดเร็วนะคะ ก็เหมาะกับการใช้งานสามารถล้างรถได้ปกติทั่วไปเลยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเนี้ติดตั้งเป็นสกู๊ปค่ะสกู๊ปตัวนี้นะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตสีดำด้านตัดกับสีแดงนะคะ พร้อมกับตัวม้านะคะ สีแดงค่ะสำหรับ Ranger นะคะอะคริลิก Ranger สีดำติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะดีเลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัววิกเตอร์ค่ะ พร้อมม้าสีแดงค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ สำหรับด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นทรง C-clamp อยู่แล้วนะคะ มีไฟเปิดปิดออโต้มาให้ค่ะ กันชนหน้าก็ติดตั้งเป็นชิ้นงานของ Outlander นะ ตรงนี้จะเป็นชุดเหล็ก Outlander ค่ะ แล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ ก็ติดตั้งเป็นแข่งกันแข็งให้ด้วยนะคะ เป็นงานของ Outlander ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับตัวไฟในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ จะมาพร้อมไฟสปอตไลท์แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนั่นสำหรับด้านข้างนะคะ คิ้วล้อก็ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ เป็นคิ้วล้อทรงวิกเตอร์นะ สีดำด้านค่ะนี่อันนี้จะออกเป็นดำด้านนะคะ แดงแดงซาตินตัดกับคิ้วล้อสีดำสำหรับคันนี้นะคะ เนะจัดทรงยก 2 นิ้วค่ะ พร้อมใส่ปีกนกนะคะออปชันนะคะ เพื่อปรับองศาในการขับขี่แล้วก็ลดการกินหน้ายางพร้อมกับ sway bar ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับล้อนะคะ วันนี้นะคะเนะเปลี่ยนเป็นล้อขนาด 20 นะ 20 เป็น ล้อสีดำเงาตัดกับสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ด้วยยางนะคะ เป็นยาง AT ค่ะ เป็นยางดีเซนติใส่ซีรีส์27555 R20 นะสำหรับคันนี้ช่วงล่างก็เซ็ตใหม่นะคะเกาะถนนดีนะคะ แล้วก็หนึบด้วยนะแล้วก็ อันนี้นะคะจะติดครอบ กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ติดกันสาดนะคะ ติดฟิล์มรอบคันค่ะ ชุดเบ้ากันรอยที่มือเปิดติดตั้งให้นะคะสำหรับกับประตูนะคะ สีดำเงาแบบนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมค่ะ ชิ้นงานวิกเตอร์ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เป็นบันไดข้างค่ะของงาน Outlander ด้วยนะคันนี้นะ ติดตั้งเป็นชุด ครอบฝาถังน้ำมันด้วย Ranger ด้านท้ายนะคะ ติดคำว่า Ranger สีดำแบบนี้ ในส่วนของด้านบนค่ะ roll bar จะเป็น roll bar เหล็กค่ะ ใส่เป็นของงาน Outlander ค่ะ มีไฟถอยหลังด้านบนให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมไฟเบรกด้านบนให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ด้านบนนะคะ ติดราวหลังติด rack หลังคาเพิ่มเติมให้นะนี่ สำหรับด้านท้ายค่ะ ติดครอบกระบะท้ายค่ะ ตัวหนังสือ Ford FORD สีดำตัดกับสีแดงพร้อมกับอะคริลิก Ranger สีแดงแบบนี้เพื่อให้รถดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับกันชนท้ายวันนี้เนี่ยเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กอ่ะเป็นกันชนท้ายเหล็กงาน Outlander ค่ะ มาพร้อมห่วงโอเมก้าสำหรับลากจูงสีแดงแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ สำหรับไฟท้ายค่ะสำหรับไฟท้ายคันนี้ก็เปลี่ยน เป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะคะ เป็น Full LED แบบนี้เลย ติดตั้งเป็น rack หลังคางานของ Hamer นะคะ มาพร้อมสปอตไลท์ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ไฟแก๊ปหลังคานะคะ เป็นแสงสีเหลืองนะคะ 4 จุดติดตั้งเพิ่มเติมเหมาะสำหรับสายลุยสายออฟดูรอบๆคันแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ เขาจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นสปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อสำหรับคันนี้นะ พี่ๆท่านไหนที่ชมคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมทักหาเนนะคะที่ 0839825161 ค่ะ โชว์รูมเนอยู่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย 100%ค่ะ ทุกการโอนเงินโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ